แฟนบอลต้องบอกอยากให้มีป้ายประชาสัมพันธ์ตรงนั้นตรงนี้เอาเดี๋ยวผมช่วยไปแปะก็ได้ คือมันเป็นศูนย์รวมที่ได้เจอกันจริงๆ ได้พบปะแลกเปลี่ยนน่าสนใจ
แบบนี้ดีผมว่าดี พี่ผมว่าดีออก
ครับ
คือไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าแฟนบอลเนี่ยจะรู้สึกว่าประธานสโมสร
ครับ
นักเตะหรือว่าเจ้าหน้าที่สโมสรเนี่ย
อืม
มันอยู่มันอยู่อีกจุดหนึ่งที่ที่พวกเขาไปไม่ถึง
ครับ ครับ
อันนี้คือสามารถพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้บอกประธานผมอยากได้
ครับ
แบบฟาวเลอร์อะไรเงี้ยอ่า
อ่า ครับ
มีตังค์เดี๋ยวหาให้แต่ตอนนี้มีหรือเปล่าเดี๋ยวต้อง
อ่า <laughs> ใช่นะ ซึ่ง ซึ่งเจ้าของเนี่ยนะฮะ คุณวีระชาวสินค้าเนี่ย
ครับ
แกจะมีฉายาประจำตัวแกเลยนะ
ฉายาอะไรพี่
แกตั้งชื่อตัวเองว่าแกเป็นพยูนพิฆาต เนี่ยส่วนจะพิฆาตอะไร แกชอบพิฆาตอะไรเป็นพิเศษเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวไปถามแกเองนะ
อ่า แฟนบอลนี่ไปเตะหน้าเตะตาก็ถามได้ว่าพี่ชอบพิฆาตอะไร
อ่า อ้าวพิฆาตคู่แข่งอ่าพิฆาตคู่แข่งไง
นะฮะอันนี้อันนี้ต้องไปถามกันเองนะใช่หรือไม่นะครับ
พิฆาตคู่แข่ง
เอาวันนี้ทางร้านตรังไชโย เขามอบเสื้อมาให้เราด้วย
แต่ตัวนี้ครับเฮ้ยโอ้โห
ใช่ เดี๋ยวเราจะนำมาแจกคุณผู้ฟัง
ไม่นี่นี่ไม่บอกนี่ผมเอากลับบ้านแล้วเนี่ย
อ๋อ มีหลายตัวครับ มีหลายไซส์ด้วย
เดี๋ยวกล้องดูเลยครับ
นะฮะ
ตัวไหนครับตัวนี้นะ
นี่ตัวนี้นะครับ
อ่าพี่ป๊อกบรรยายไปซิว่า
ซึ่ง
สีสันเป็นไง
คำว่าดูกองอาร์มี่เนี่ย ดูกองเนี่ยก็คือพยูน อาร์มี่คือกองทัพทัพพยูน นี่คือฉายาของแฟนคลับของทีมตรัง
ไม่บอกนี่ผมเสร็จผมแล้วเนี่ย
สอยเลยใช่ไหม
เสร็จเสร็จผมแล้ว
นะฮะดูกองอาร์มี่ก็สีประจำของสโมสรก็คือสีม่วงนั่นเอง
ครับผมอุ้ยผ้าผ้าดีด้วยนะครับท่านผู้ชม
นะครับ ใช่นี่เป็นเสื้อโปโลนะครับ ที่เขาทำไว้จำหน่ายนะ
เอางี้แล้วกัน
ครับ
วันนี้ก็ท่านผู้ชมยังไม่ต้องเอาก่อนเดี๋ยวผมขอก่อน
เดี๋ยวเขาเขียนอะไรไปบ้าง เขาเขียนอะไรไปบ้าง ผมก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลย
ข้างหลังนี่มีเชียร์ตรังไชโยนะครับ
อ่า นะฮะ ชื่อร้านกาแฟนั่นเอง
แล้วก็ ก็ข้างหน้าก็มีโลโก้สโมสรอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูข้างหลังนี่ข้างหลังบ้าง
ครับ อ่า
นี่ข้างหลังนะครับ
นะครับ แต่เขาเน้นนะ เขาบอกว่าจะมีกองเชียร์พยูนพัดถิ่น ครับ เขาบอกพยูนพัดถิ่น อ่า นะครับ ซึ่ง คำถามเนี่ย จะถามไหม
เดี๋ยวไว้ช่วงท้ายดีกว่า
ผมอยากถามว่า อ๋อถามนี่ไว้ช่วงท้ายใช่ไหม
พี่รู้รู้รู้พี่พี่ถามตรงนี้เลย
อ่า ถามเลยก็ได้นะฮะว่าคุณวีระเนี่ย
อืม
เจ้าของร้านกาแฟเนี่ย แกมีฉายาประจำตัวว่าอะไร
อืม อ่า
ฉายาประจำตัวแกนะ
พูดกันเมื่อกี้ด้วย